ขอลุงหนึ่งกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์สนั้นก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับว่าไม่ต้องการที่จะย้ายไปยังอัลฮิลาลนะครับสโมสรชื่อดังจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็พร้อมที่จะอยู่สู้เพื่อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับทางด้านของแกรี่เนวิลก็เลยออกมาสรรเสริญบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับที่ยังยอมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทั้งที่ทีมนะครับมีผลงานที่สุดย่ำแย่พร้อมมองว่าถ้าปีศาจแดงได้แข้งที่มีบุคลิกเหมาะสมอีกสัก 2 คนก็คือหมายถึงบุคลิกแบบบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับมันก็อาจจะพลิกโฉมทีมได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับแกรี่เนวิลนะครับผมก็ได้มีการออกโรงนะครับมาเขาเรียกว่าเชิดชูนะครับแล้วก็ยกย่องนะตัวของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับกองกลางกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันนะครับว่าที่ตัดสินใจอยู่ช่วยทีมต่อไปครับก่อนหน้านี้นั้นอัลฮิลาลนะครับให้ความสนใจนะครับที่ดึงตัวบรูโน่ แฟร์นันด์สไปร่วมทีมนะครับโดยว่ากันว่านะครับพวกเขาพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงถึง100ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 4,400 ล้านบาทนะครับแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่นะครับเป็นจำนวนเงินถึง200ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับตลอดระยะเวลาสัญญา3ปีนะครับก็คือ3ปีจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 8,800 ล้านปอนด์นั่นเองล้านบาทนะครับซึ่งแต่สุดท้ายนะครับแข้งชาวโปรตุเกสวัยนี้นะครับ ก็มีการปัดข้อเสนอนะครับที่จะออกไปเล่น กับทีมตะวันออกกลางนั่นเองนะครับเนวิลนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยที่ทำการยกย่องบรูโน่แบบสุดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่แกรี่เนวิลนั้นได้มีการพูดไว้นะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆมันมีทีมที่พร้อมที่จะให้เงินก้อนโตเพื่อซื้อเขาดังนั้นมันเลยจะไม่ถือเป็นดีลที่แย่เลยกับการขายนักเตะวัยแบบบรูโน่เพื่อแลกกับเงินจำนวนก้อนนั้นแต่อีกมุมหนึ่งบรูโน่ แฟร์นันด์สถือเป็นนักเตะระดับสตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานี้บางทีอาจจะเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นของแมนยูไนเต็ดด้วยซ้ำที่สามารถใช้คำพูดนี้ได้เขาเป็นคนเดียวที่ผมคิดว่าถือเป็นการเซ็นสัญญากับนักเตะ big name ที่สุดท้ายแล้วเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จที่สุดเขาคือคนเดียวที่มีบุคลิกและความกล้าหาญแบบที่ทีมต้องการเขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีโอกาสชนะอยู่เสมอนั่นเองนะครับและนี่คือสิ่งที่บรูโน่ แฟร์นันด์สนั้นก็ได้มีการพูดไว้นะครับแล้วก็มองว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะแบบมีบุคลิกนะครับคล้ายๆกับบรูโน่อีกสัก2คนนั้นก็อาจจะพลิกโฉมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้นั่นเองนะครับดังนั้นนี่คือนานาทัศนะนะครับของทางด้านแกรี่ เนวิลนะครับที่มีการพูดถึงกรณีที่บรูโน่ แฟร์นันด์สนั้นเลือกที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ต่อไปนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33ที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ